ผมจะพามาชมบ้านสองชั้นนะครับ สามห้องนอนนะครับ เนี่ยครับ หนึ่งห้องรับแขกนะครับ หนึ่งห้องครัวนะครับ นี่ครับ กับบ้านหลังใหญ่นะครับ พิกัดนะครับ ในซอยสันโค้งหลวง สิบเอ็ด นะครับ หรือซอยสันโค้งหลวง เจ็ดทับสอง นะครับ กับพื้นที่ด้านนอกนะครับ นี่ครับ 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 มาพร้อมกับโรงจอดรถนะครับ ที่ทำไว้นะครับ สามารถจอดรถได้สามคันนะครับ ตรงนี้คือด้านนอกรั้วนะครับ มีต้นไม้ใหญ่นะครับ เนี่ยครับ รั้ว ประตูรั้วสแตนเลสนะฮะ เนี่ยครับ รอบรั้วครับ ติดกับถนนด้านนอกนะครับ เนี่ยฮะ ทำเลดีมากครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ เนี่ยฮะ เนี่ย ทางเข้าบ้านนะครับ สำหรับมุมนี้เป็นมุมน้ำตกข้างบ้านนะครับ ตามหลัก รวยเฮงไม่จนนะครับ น้ำตกกับมุมจัดสวนหน้าบ้านนะครับ นี่ครับ มีโต๊ะนั่งพักผ่อน นี่ครับ ต้นไม้ร่มเย็นมากเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมบ้านสองชั้นนะครับ ตรงนี้คือห้องนอนใหญ่นะครับ มีเตียงนอนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นชุดโฮมเธียเตอร์นะครับ มีทีวีนะฮะ นี่นะครับ พร้อมกับตู้เสื้อผ้านะครับ แอร์หนึ่งตัวนะครับ ฝ้าผ้าม่านนะครับ มีระเบียงด้วยครับ นี่คือห้องนอนใหญ่นะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ครับผม สำหรับตรงนี้คือห้องนอนห้องที่สองนะครับ เนี่ยครับ มีแอร์ อ่า พร้อมกับทีวีนะฮะ แล้วก็ชั้นวางของนะครับ รวมไปถึงมีตู้เสื้อผ้าในตัวนะครับ built-in นะฮะ ตรงนี้นะครับ เตียงนอน สำหรับห้องนอนที่สองนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ มีระเบียงหน้าบ้านนะฮะ ครับผม นี่คือระเบียงหน้าบ้านนะฮะ วิวดีมากเลยครับ สำหรับห้องนอน ห้องนี้ห้องนอนที่สามนะครับ ห้องนอนเล็กนะครับ ก็จะมีทีวีนะฮะ มีแอร์นะครับ มีตู้เสื้อผ้านะครับ รวมไปถึงชั้นวางของนะครับ เนี่ยครับ พามาดู มาชมนะครับ เนี่ยครับ ผ้าม่าน หน้าต่างมุ้งลวดนะฮะ นี่คือห้องนอนเล็กนะครับ นี่ครับ พามาชมนะครับ อีกหนึ่งห้องหนึ่งก็คือห้องนี้เรียกว่าห้องพระนะครับ ก็เป็นห้องเล็กนะครับ อยู่ชั้นสองนะครับ เนี่ยครับ เป็นห้องพระห้องสวดมนต์นะฮะ สำหรับห้องน้ำในห้องนอนใหญ่นะครับ ห้องน้ำในตัวนะครับ แบ่งสัดส่วนนะครับ ตรงนี้เป็นที่อาบน้ำนะครับ มีอ่างอาบน้ำนะครับ กว้างมากเลยครับสำหรับห้องน้ำห้องนอนใหญ่นะครับ ครับผมพร้อมสุขภัณฑ์ ครบทุกอย่างนะครับ ตรงนี้คือตรงบันไดขึ้นชั้นสองนะครับ มีไฟ ระย้อยนะฮะ ราวบันไดเป็นสแตนเลสนะฮะ เนี่ยครับตรงบันไดทางขึ้นชั้นสองนะครับ มี ช่องแสงขึ้นมานะครับ รวมไปถึง ภาพม้ามงคลด้วยนะครับ ทุกอย่างตามหลักฮวงจุ้ยหมดนะครับ ดูครับ นี่ครับนี่คือบันไดลงมาถึงชั้นล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับผมสำหรับห้องนี้เป็นห้องรับแขกนะครับ ก็จะมี ชุดทีวีนะฮะ นี่ครับชุดคอมพิวเตอร์นะครับ ห้องรับแขกพร้อมกับ ชุดรับแขกนะฮะ ให้หมดนะครับ นี่ครับพร้อมกับตู้โชว์นะครับ รวมไปถึงการตกแต่งภายในนะฮะ แอร์หนึ่งตัว นี่ครับ นี่คือห้องรับแขกนะครับ ตรงนี้คือห้องทำครัวนะครับ นะครับพร้อมเคาน์เตอร์นะฮะ นั่งจิบไวน์นะฮะเย็นๆครับ